ไม่เคยเห็นดวงแก้ว ใหญ่ขนาดนี้ แล้วยิ่งรู้ว่าหลวงพ่อให้มา ให้อยู่ที่ประจำอยู่ที่วัดบาวาเรีย ยุโรป
I think in Thailand is better, the Buddhism, no? But in Italy, no, not so much. But today I see better this time.
ลูกพระธรรม Italy ก็ได้ติดตามข่าวบุญการสร้างพระอุโบสถที่ Wat Phra Dhammakaya บาวาเรียโดยตลอด ตั้งแต่เริ่มต้น ที่ มีข่าวที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ประกาศ ที่จะสร้างพระอุโบสถ และก็ได้ ถวายลูกนิมิตเอก ในการสร้างพระอุโบสถในคราวนี้ และยิ่งคราวนี้ นิมิตเอกของพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เวียนมาถึงวัดธรรมกาย Italy ญาติโยมก็ปิติปลื้มใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ตั้งใจกันว่า จะช่วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อในการสร้างพระอุโบสถ ให้สำเร็จให้จงได้
ชิตังเม ลูกพระธรรม Italy รวยเป็นรวย
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขา
È un rito e un evento a cui non avevo mai assistito, è stata la prima volta e da quello che ho dedotto è un rito molto importante, è stato trasportato appositamente dalla Thailandia.
Because I see this ball, the people come inside, put this one golden inside, the stamp, no? It's beautiful for life, no? Everything, no?
ได้ข่าวดวงแก้วจะมา มีรู้สึกว่าปลาบปลื้มดีใจมาก ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง มาวัด ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น มาถึงก็ ปลื้มเห็นดวงแก้ว
ปลื้มมากเลยที่ดวงแก้วได้มา ก็นับวันรอค่ะ ก็ถึงวันนี้แล้วก็ จะมีอุปสรรคอะไรก็ไม่หวั่นค่ะ ทั้งพายุ <laughs> ทั้งหนาว ทั้งอะไรก็ได้มาเห็นค่ะ ก็ปิติใจค่ะ
ตอนนั้นนะตอนที่มาเห็นเนี่ย มันบอกไม่ถูก คือพอมาเห็นแค่เห็นดวงแก้วเฉยๆคือขนลุกสู้แล้วอะ แล้วยิ่งพอเรารู้ว่า ดวงแก้วเนี่ย ที่หลวงพ่อให้มาเนี่ยมีอานุภาพแค่ไหน ที่หลวงพ่อบอกว่า หลวงพ่อให้ดวงแก้วมาเนี่ยเพื่อที่ว่าจะให้มาสร้างวัด ให้ยุโรปเนี่ยได้มีวัดกันทุกวัดเลย แบบ รู้สึกว่า เราแค่ทำแค่ครั้งเดียวตรงนี้ มันได้หมดทุกอย่าง
ตอนแรกอ่ะ จะนั่งสมาธิ เอาสมาธิเป็นหลัก นั่งสมาธิเสร็จก็อธิษฐานจิตขอให้ มีผู้คนมาร่วมบุญลูกนิมิตเยอะๆพอจะได้เป็นบุญติดตัวกัน ก็เกิดอัศจรรย์ ก็คนก็ได้มันง่ายๆทุกคนเขาก็อเลิศเขาก็อยากจะทำกัน ก็มีความรู้สึกว่าปลาบปลื้มใจมากๆที่ว่าเขา alert กับเราอะที่เรามีความรู้สึกว่าเราอะ ให้เขาได้บุญแล้วเขาก็รับเขาเข้าใจ
ปลื้มมากไม่นึกว่าจะมีคนมาเยอะขนาดนี้เพราะว่ามันเป็นวันธรรมดาใช่ไหมคะ เราก็นั่งอยู่ข้างหน้าก็ หลับตาไปก็มันปลื้มอะค่ะมันปิติใจมันก็โปร่งโล่งสบายไปหมดแต่พอหันไปเห็นข้างหลังโอ้ คนมาเยอะมาก
Ringraziamo molto un po' di averci donato questa grossa sfera e di questo dono enorme, grazie.
คือต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อ แล้วก็ลูกจะขอแบบ สร้างบุญสร้างบารมีตามหลวงพ่อไปตลอดจนกว่าลูกจะ หมดสิ้นอายุขัยเจ้าค่ะ
ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อค่ะที่ได้ ดวงแก้ว อัศจรรย์ ที่มาในยุโรปนี้ค่ะเพราะว่า ลูกก็ ปลื้มที่สุดเลยค่ะพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ปลื้มปิติมากที่ได้รับข่าวว่าดวงแก้วลูกนิมิตจะมาที่ Wat Phra Dhammakaya Italy นะคะ ตั้งใจว่าวันจันทร์ที่ 26 ที่พระอาจารย์ท่านไปรับดวงแก้ว อยู่กับลูกชาย2 คน ตอนกลางคืนก็ว่าจะมาอยู่ที่วัด รอต้อนรับดวงแก้ว แต่ก็ไม่สบายไม่ได้มา คิดว่าคงไม่มีบุญได้มาแล้ว ก็มาถึง 9:09 น.ได้ร่วมพิธีกับท่านพระครู แล้วก็พระอาจารย์ แล้วก็เพื่อนๆยอดกัลยาณมิตร อัญเชิญดวงแก้วลูกนิมิต จากรถขึ้นมาไว้ที่หน้าองค์พระประธาน ยิ่งปลื้มปิติใจอย่างมากเจ้าค่ะ แล้วก็ได้ปิดทองพร้อมกับลูกชาย ครั้งแรก ซึ่งคิดว่าคงจะไม่มีบุญตรงนี้แล้ว แต่แล้วบุญนี้ก็บังเกิด ด้วยความมหัศจรรย์ แล้ววันนี้ก็ได้ปิดทองอีกเป็นครั้งที่สอง ปลื้มปิติมากค่ะ ที่ได้อยู่ร่วมบุญนี้ ลูกขอกราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ทำให้ลูกมีวันนี้ ทำให้ลูกได้รู้จักกับ Wat Phra Dhammakaya ถึงแม้จะรู้จักที่ Italy แต่ต่อไปนี้ลูกกลับไปที่เมืองไทย ลูกก็จะไปหาพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่วัดเจ้าค่ะ
ก็อยากฝากถึงลูกประธรรม Italy ทุกท่าน ที่ ได้มาร่วมสร้างบารมีกัน ในสถานที่แห่งนี้ก็ ให้ เอาพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นหลักชัย ว่าอย่างไรก็ว่าตามกัน พระเดชพระคุณหลวงพ่อมีดำริบุญอะไร เราก็ ช่วยเหลือบุญอันนั้น เพื่องานเผยแผ่พุทธศาสนาวิชาธรรมกายและก็สันติสุข ไปทั่วโลกแล้วก็โดยเฉพาะประเทศ Italy ของพวกเรา ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่ได้ ส่งลูกนิมิตเอกมาที่พระธรรมกาย Italy แล้วก็ให้ญาติโยมได้มีส่วนร่วมในการปิดแผ่นทองร่วมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เพราะลูกพระธรรม Italy ทุกคนก็อยากจะ มีส่วนร่วมแห่งบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกๆบุญเลย ไม่ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อ จะ ดำริที่จะ ทำบุญอะไรก็แล้วแต่ ลูกธรรม Italy ทุกท่านทุกคน ก็พร้อมใจกันที่จะ ร่วมบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้สำเร็จให้จงได้ทุกๆบุญ
ชิตังเม ลูกพระธรรม Italy รวยเป็นรวย
สวาสตวาสาจะอายุจะเชวเสเทภวันตุเตภวตุสัพพมัง พรหมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทา